สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรเทวีทุกคนเลยค่ะ ก็เราก็มาตามต่อแนวทางกันนะคะอันนี้เป็นเลขของ ปู่ชัยภูมิค่ะ เดี๋ยวสาวดำก็จะทำสูตรเป็นสูตรที่เจ็ดนะคะ สูตรที่เจ็ดแล้วก็ เอฟ ซี ก็กรุณาแคปไปด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ อ่าพลาดหวยออกมาแล้วถ้าเลขออกมาแล้วถูกก็จะว่า อ่าไม่เห็นลงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ว่ายังไงท่านจะซื้อไม่ซื้อชอบหรือไม่ชอบแคปเอาไว้ให้หน่อยนะคะ ท่านจะได้รู้ว่า มันเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทางนะคะ อ่า เอฟ ซี ที่นะคะวันนี้อากาศแบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันสามฤดู <laughs> นะคะปู่ชัยภูมิค่ะท่านให้มาในงวดนี้ เจ็ด ศูนย์สามแล้วก็เก้าศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์สามแล้วก็เก้าศูนย์นะคะ แล้วก็สองตัวบนล่างนะจับได้เป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม ศูนย์สาม เก้าศูนย์ เจ็ดเก้า เก้าสามค่ะชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ เราไม่ว่ากัน นะคะเราว่าไปตาม ที่เราทำได้มันจะออกตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ก็สาวดำก็ทำให้ นะคะทำให้ เอฟ ซี นะคะ ตัวเองก็เสี่ยงเหมือนกันค่ะ เสี่ยงเหมือนกันนะคะ ค่ะ เราจะได้รู้ว่า เลขเข้าหรือไม่เข้านะคะจะได้ ค่ะ นะคะ เลขปู่ชัยภูมิสวยนะคะ อันนี้เป็นสูตรสาวดำสูตรที่เจ็ด ก็ พิจารณาดูนะคะ ท่านชอบไหมนะคะเข้าตาคณะกรรมการบ้างหรือเปล่า <laughs> นะคะเข้าตาคณะกรรมการบ้างไหมนะคะ อ่า ทีนี้เราก็ มาดูสองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่างจับให้เลยนะคะ เก้าห้า เก้าสี่นะคะ พิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนี่เป็นสูตรที่เจ็ดแล้วนะคะ สูตรที่เจ็ดกับศูนย์ห้านะคะ ศูนย์สี่ สี่ห้านะคะ พิจารณาดูให้ดีว่าเราชอบไหมนะคะถ้าเราชอบเราก็แคปเอาไว้ นะคะ แล้วก็วันนี้แนวทางของปู่ อ่ะแนวทางของหลวงพ่อพรมาแล้วนะคะ นะคะเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงเพราะว่าเครื่องมันสะดุดนะคะสำหรับช่องพร รุ่งพรทีวีพารวยนะคะ เนี่ยนะคะเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยเราก็มา ไปตามดวงต้องไปตามดวงอ้าวปู่ชัยภูมินะคะทีนี้เรามาดูสูตรที่เจ็ดกันเลยค่ะ สูตรที่เจ็ดสูตรสาวดำนะคะดูนะคะ อ้าว ขอโทษจะไม่ได้ตีกรอบตัวเนี่ยโอ้ย แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ไม่ได้ตีกรอบจ้ะ ลืมนะคะ ตีกรอบก่อนนะคะจะได้ เป็นเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ ตีกรอบนะคะแป๊บเดียวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วสวยงามและชัดเจนแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสูตรเด่นที่เก้าศูนย์ห้าสี่ เก้าศูนย์ห้าสี่นะคะชอบไหมเข้าเข้าตาไหมคะได้ยินแล้วเข้าหูไหมคะ เก้าศูนย์ห้าสี่นะคะสามตัวบนจะมีเก้าศูนย์ห้า ศูนย์สี่เก้า เก้าศูนย์ห้า ศูนย์สี่เก้านะคะ แล้วก็จะมีห้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ห้า ห้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ห้านะคะ สองตัวบนล่างนะคะสองตัวบนล่างก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์สี่ สี่ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ สี่ห้านะคะท่านชอบไหมแคปแคปหน้าจอไว้นะคะ หลวงพ่อพรมาแล้วนะคะ หลวงพ่อพรให้มาแล้วค่ะสำหรับในงวดนี้นะคะส่วนเลขเด่น สูตรเด่นสี่ตัวบนของสาวดำพารวยนะคะเก้าศูนย์ห้า ศูนย์สี่เก้า เก้าศูนย์ห้า ศูนย์สี่เก้า ห้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ห้า ห้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ห้านะคะแล้วก็เลขสองตัวบนล่างจับให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มี เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ และห้าสี่ สี่ห้านะคะทีนี้เราก็มาดูเลขหลวงพ่อพรที่ทุกคนรอคอยนะคะ มาแล้วค่ะเมื่อวานมาแต่เมื่อวานนี้นะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่สาวดำลงช่องรุ่งพรเทวีพารวยไม่ได้นะคะเพราะว่า เครื่อง เครื่องไม่รู้มันเป็นอะไรมันหมุนติ้ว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 อยู่นะคะเน็ต จะว่าเน็ตไม่มีก็ไปให้เขาดูแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวที่เน็ต อ่ะ ชัด ชัดเจนเลยนะคะดูเลยนะคะ หลวงพ่อพรในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันหกสิบเจ็ดนะคะหลวงพ่อพรนะคะเด่นสามตัวบนมีแปดชุดด้วยกันนะคะ มีแปดเก้าสอง แปดเก้าสาม แปดเก้าสอง แปดเก้าสาม แปดเจ็ดสาม แปด เจ็ดสองมี มีสี่หางด้านซ้ายมือนะคะด้านขวาก็มีสี่หางเช่นเดียวกันรวมต้องเป็นแปดหางนะคะเป็นแปดชุดนะคะ ท่านได้เขียนให้ด้วยเนี่ยว่าแปดชุด อ่ะอะไรค่ะ เลขหลวงพ่อพรไม่มีโต๊ดนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะทุกงวดโอ้ขอโทษจากทุกทุกครั้งที่เข้านะคะ แปดชุดค่ะ นะคะของท่านแน่นอนกับไม่มีกลับไม่มีโต๊ดนะคะเข้าตรงๆเลยหรือถ้าท่านอยากจะ อยากโต๊ดอยากเต็งอะไรก็ว่ากันไปถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องซื้อกลับแน่นอนแหละถ้าไม่กลับก็ไปหาตัวนี้เลยค่ะ หาแบบนี้เลยนะคะ ท้ายรางวัลที่หนึ่งของหลวงพ่อพรไม่มีไม่มีโต๊ดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ท่านของท่านเข้าตรงๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราซื้อลอตเตอรี่เราก็หาซื้อตรงๆแบบนี้เลยค่ะ รางวัลที่หนึ่งก็มีมีสิทธิ์ที่จะลุ้นนะคะเพราะว่าเลขหลวงพ่อของท่านจะเป็นสามตัวตรงนะคะแล้วก็เลขสองตัวก็จะเป็นล่างอย่างเดียวนะคะอ้าวทีนี้ฟังนะคะบางท่านไม่มีเวลาฟังก็เอ้ยมีเวลาฟังแต่ไม่มีเวลาดูนะคะเพราะว่า อ่า อาจจะ ทำงานตาก็ต้องทำงานนะคะหูเราก็ไว้ฟังแปดเก้าสอง แปดเก้าสาม แปดเก้าสอง แปดเก้าสาม แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสองนะคะ มีสี่ตัวทางด้านสีแดงนี้นะคะ แล้วทางด้านขวามือสีน้ำเงินก็มีห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสอง ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสองนะคะส่วนเลขล่างก็จะมีสี่สี่สี่สอง สี่สี่สี่สอง เจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดสองเจ็ดสี่ ศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์สองศูนย์สี่ สามสองสามสี่ สามสองสามสี่มีเท่านี้นะคะไม่มีไม่มีไม่มีไอ้นั่นกะ <coughs> เลขสองตัวท่านก็เหมือนกันก็ถ้าเข้าก็เข้าตรงๆเลย ไม่มีเข้าตัวกลับนะคะเลขหลวงพ่อนะคะซึ่งท่านเคยส่งให้สาวดำมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว นะคะอ่าพิจารณาดูเลยค่ะ ปวดขมับตุ๊บๆเลยไม่ได้เป็นยังไง เป็นยังน้อบัดนี้ปวดขมับแม่น ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับงวดนี้ขอให้เฮงๆรวยๆจ้า